พบกับการทดลองสนุกๆที่อธิบายเรื่องหลักของความเฉื่อย จากนั้นไปดูว่าทำไมก้อนเมฆเปลี่ยนสีไปเมื่อฝนใกล้ตก สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมดรนิกธีรชัยพรสินสิริลักษณ์กับรายการ ISCi ความฉลาดแบบยกกำลังสอง วันนี้ผมมีผู้ช่วยตัวน้อยของผมนะครับ น้องแทนหรือว่าเด็กชาย
ธนารัตน์
ก็มาช่วยผมอีกเช่นกันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของความเฉื่อย น้องแทนรู้จักความเฉื่อยไหมครับ
ไม่รู้
ไม่รู้จักเหรอ ความเฉื่อยเนี่ยก็คือสภาพของวัตถุนะครับที่คงอยู่กับที่นะครับ หรือว่าคงอยู่ในสภาพนั้นตราบใดที่ไม่มีแรงภายนอกเนี่ยมากระทำยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดวัตถุนะครับตั้งอยู่กับที่อย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มีแรงภายนอกมากระทำเนี่ยมันก็วางอยู่อย่างนี้ หรือว่าถ้ามันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่อย่างนี้นะครับ เมื่อไม่มีแรงมากระทำเนี่ยมันก็ยังเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีแรงภายนอกมากระทำวันนี้เรามาสาธิตกันเรื่องของความเฉื่อยดีไหมครับ
ครับ
ที่ดรนิกเนี่ยมี ไม้นะครับ มีบล็อกไม้อย่างนี้นะครับ มาแสดงให้เห็น เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าถ้าเกิดว่า ใช้บล็อกไม้สามบล็อกอย่างนี้ก่อนนะครับนะวิธีทำก็คือว่าเดี๋ยวลองจะใช้ค้อนนี่นะครับเคาะไม้ด้านล่างนี้ ดูว่าเมื่อเราให้แรงกระทบไม้ก้อนนี้นะครับ มันจะสามารถไปแทนที่ไม้ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้หรือเปล่า ในขณะที่ความเฉื่อยของ บล็อกไม้ด้านบนสองอันนี้อยู่กับที่อ่ะ ลองดูนะครับหนึ่ง สอง สาม เห็นไหม ในขณะที่ด้านบนเนี่ยก็ยังอยู่นะครับ ก็อาจจะไม่ใช่เคสที่ perfect ที่สุด แต่ว่าเราก็แสดงให้เห็นได้ว่านะครับ เราสามารถที่จะแทนที่บล็อกไม้ด้านล่างนี้ เวลาเราให้แรงไปกระแทกตรงนี้นะครับแล้วด้านบนนี้ก็รักษาสภาพมันอยู่ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า เราให้บล็อกไม้ที่สูงขึ้นนะครับ เป็นหกบล็อกอย่างนี้ น้องแทนคิดว่าเราจะสามารถที่จะแทนที่ไม้ที่อยู่ด้านล่าง ด้วยอันนี้ได้ไหมครับ
นะครับ
เดี๋ยวลองทำดูไหม หนึ่ง สอง สาม อ่ะคราวนี้เนี่ยลองแทน ลองแทนลองตีดูสิครับอ่ะ โอ้อันนี้ใช้แรงมากเกินไปใช่แล้วครับ
แรงเกิน
อ่ะลองมาอีกทีนะครับ อันนี้น้อยเกินไปไม่ไป
อันนี้เบาเกินไป
โอเค อันนี้ต้องตีให้มัน ตรงๆอย่างนี้นะครับ อย่าตีเฉียงนะแรงที่มาปะทะนี่ต้องตรงนี้นะครับ เข้าไป แล้วลองดูว่า เราสามารถที่จะไปแทนที่บล็อกข้างล่างได้หรือเปล่าอ่ะ ตีเร็วๆเลยแรงๆเออเก่งมากเลยครับ สาเหตุที่เป็นแบบนี้สามารถอธิบายได้ด้วยกฎของความเฉื่อยครับ คือเมื่อเราตีให้โดนเฉพาะไม้ชิ้นล่างสุดนี่นะครับ แรงของค้อนที่มากระทบกับไม้ชิ้นล่างสุด จึงไม่ได้มีผลกับไม้ชิ้นอื่นๆมากพอที่จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ ไม้ชิ้นอื่นๆจึงยังคงมีความเฉื่อยทำให้คงสภาพอยู่ที่เดิม ในขณะที่ไม้ชิ้นล่างสุดเคลื่อนที่ออกไป และไม้ชิ้นใหม่เข้ามาแทนที่ แถวของไม้ทั้งหมดจึงยังคงสภาพเดิมไว้ได้ครับ จริงๆแล้วนะครับความเฉื่อยเนี่ยอยู่รอบๆตัวเราเลยนะครับ ก็อย่างเช่นบล็อกไม้นี่ตั้งอยู่อย่างนี้ เมื่อเราไม่ไปทำอะไรมันมันก็ตั้งอยู่นะครับ หรืออย่างตัวอย่างเช่นเวลาเราขี่จักรยานใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราปั่นจักรยานไม่ได้สักครู่หนึ่งไปถึงความเร็วระดับหนึ่งนะครับ แล้วเราหยุดปั่นนะครับล้อมันก็สามารถที่จะหมุนไปได้เองนะครับ โดยที่เรานี่ไม่ต้องทำอะไรเลย นั่นคือการรักษาความเฉื่อยในความเร็วระดับนั้นไงล่ะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆนะครับ เวลาก่อนฝนตกเนี่ยเราจะเห็นก้อนเมฆนะครับเป็นสีเทา น้องๆทราบไหมครับว่าทำไมก้อนเมฆจึงเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเทา เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันครับ เมฆคือละอองน้ำที่รวมตัวกันลอยอยู่บนท้องฟ้ามีหลากหลายชนิดในระดับความสูงต่างๆกันนะครับ แต่เมฆที่จะนำฝนมาตกคือเมฆคิวมูโลนิมบัส ซึ่งจัดเป็นเมฆที่อยู่ในระดับต่ำ มีลักษณะคล้ายปุยฝ้ายรวมตัวกันอยู่เป็นกลุ่มก้อนสีขาว บางครั้งจะมีขนาดใหญ่ขึ้นจนทำให้เกิดเป็นเมฆฝนฟ้าคะนองได้ครับ การที่ก้อนเมฆปล่อยให้แสงผ่านได้มากจะปรากฏเป็นสีขาวนะครับ แต่ถ้ามันหนาขึ้นแสงก็จะผ่านได้น้อยลงทำให้สีของเมฆคล้ำขึ้น ซึ่งเราจะเห็นเป็นสีเทานั่นเองครับ รายการ iSci สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีคำถามหรือว่าคำติชมก็สามารถที่จะส่งอีเมลมาหาเราได้ที่ i s c i at thai p b s dot o r dot t h นะครับ แล้วอย่าลืมดูรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับ แล้วพบกับผม ดรนิกธีรชัยพรสินทรีลักษณ์ได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ